มาพ่อล้างหูให้ก่อนพ่อไปทำงาน ปวด ดูแลกันไป นี่พ่อล้างหูให้ลูกสาวมา อึ๊บ ใส่ เออ จึ๊บ มันแห้งสบายตัวเลยลูก สบายตัวไหมล่ะ มันไปเล่นมาไง เอาข้างนี้ด้วย อีกข้างหนึ่ง สองข้าง หันมา หันมาดีๆ จักโมงแล้ว โอ้ย 6 โมง 55 แล้วลูก ล้างหูก่อนนะ เดี๋ยวพ่อล้างหูให้ ใส่ ดีบ่นี่ เสร็จแล้ว สบายตัว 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 จุ๊บก่อน จุ๊บ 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 ล้างหูให้ก็สิสบายตัวมีแฮงเด้เพิ่น ไป พ่อก็ใส่ถุงเท้าแต่งตัว มีแฮงไป